สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็มีลูกค้านะฮะเอาเครื่องล้างจานมาซ่อมนะฮะแล้วก็ให้เช็คเรื่องของฮีตเตอร์ให้นะ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำนะวิธีการเช็คฮีตเตอร์นะฮะหรือว่าแท่งทำความร้อนนะแบบง่ายๆอันนี้เป็นแท่งทำความร้อนของเครื่องล้างจานนะ ตัวนี้เป็นแท่งทำความร้อนของเครื่องล้างจานฮาฟเล่นะครับตัวหน้าตาก็แบบนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชุดทำความร้อนนะ ส่วนอันที่สองตัวนี้จะเป็นของ Electrolux นะครับผมหน้าตาก็เป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะแต่ว่าตัวนี้หนูมันกัดนะครับสายขาดมานะนะสายท่อน้ำขาดมาแล้วฮะ แต่เราจะมาเช็คดูว่ามันใช้ยังใช้งานได้อยู่ไหมนะวิธีการเช็คเบื้องต้นนะไม่ยากนะครับเราจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยนิดนึง นั่นก็คือมีมิเตอร์นะฮะ มิเตอร์แบบเข็มนะฮะวิธีการนะก็ปรับมาที่ย่าน R คูณสิบนะฮะเช็ค ความต้านทานนะเช็คโอห์มมา จากนั้นนะครับก็เช็คเลยครับผมมันจะมีขั้วอยู่สองขั้วนะเนี่ยฮะ เราก็จิ้มดูเลยครับจิ้มขั้ว ทั้งสองข้างนะฮะถ้าเข็มขึ้น ก็คือ ขดลวดไม่ขาดนะครับ นะลองดูนะครับผมจิ้มนะเนี่ยเข็มขึ้นนะเข็มกระดิกขึ้นมา เอาออกเข็มลงแสดงว่าเบื้องต้นน่ะขดลวดตัวนี้ไม่ขาด นอกจากเช็คขดลวดขาดไม่ขาดแล้วอันที่สองเราต้องเช็คดูว่ามันลงกาวหรือเปล่านะครับก็คือลองจิ้มที่ตัวมันดู นะครับจิ้มตามตัวมันถ้าถ้าเข็มไม่กระดิกก็แสดงว่ามันไม่ช็อตลงกาว นะครับเนี่ยมันไม่ช็อตลงกาวนะ เบื้องต้นนะตัวนี้ใช้ได้ ไม่ขาดไม่ช็อตลงกาวนะแต่เดี๋ยวเราจะเช็คจริงๆแล้วว่ามันมันร้อนไหมนะฮะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีเช็ค อีกทีหนึ่ง ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า อันที่สองนะครับของ Electrolux อ่ะเราลองดูนะฮะนี่หน้าตามันแบบนี้นะฮะเราก็เช็คเหมือนกันนะ หาแจ็คสองแจ็คนะครับ นี่แจ็คมันจะอยู่ตรงนี้อยู่ในรูเนี่ย นะครับ ส่วนไอ้สองแจ็คนี่ไม่ใช่นะสองแจ็คนี่คือกาวนะฮะสำหรับเสียบกาวนะครับเราก็จิ้มเลยครับ จิ้มเข็มกระดิกนะฮะ เราก็จิ้มที่กาวนะจิ้มตามตัวมันกระดิกไหม อ่าไม่กระดิกนะฮะนี่เห็นไหมจิ้มตามตัวมันไม่กระดิกแสดงว่าเบื้องต้นก็ ก็ใช้ได้นะครับไม่ขาดไม่ช็อตลงกาวนะครับ คราวนี้เราจะเช็คจริงแล้วมันร้อนไหมแต่การเช็คแบบนี้เนี่ยอันตรายนิดนึงนะครับต้องระมัดระวังนะเช็คด้วยความระมัดระวังวิธีการเช็คก็ นะครับก็หาสายไฟมาชุดหนึ่งนะฮะสายไฟบ้านเนี่ยสองร้อยยี่สิบโวลต์ นะครับ หน้าตาก็ขอให้มันมีเนี่ยครับมีหางปลาแบบนี้สำหรับเสียบนะ เวลาเช็คก็เสียบเลยฮะไม่ต้องไปสนใจนะว่าจะเสียบทางไหนเสียบไปเลยมันเสียบได้ทั้งสองทางแล้วไม่ต้องไปสนใจเรื่องสี นะครับพอเสียบเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ นะครับ เสียบปลั๊ก ตัวนี้มันจะร้อนไวมากนะฮะเสียบปุ๊บมันจะร้อนเลยเราสังเกตมันจะมีควันขึ้นนะครับก็แสดงมันมันร้อนมันใช้ได้นะ เราก็ถอดปลั๊กออกนะครับนะผมก็เสียบนะครับ ผมจะเสียบแป๊บเดียวนะครับให้เห็นแค่ว่ามันร้อนหรือไม่ร้อนนะอันนี้เราเสียบละ เห็นไหมควันขึ้นละแสดงว่าตัวเนี้ย ใช้ได้ นะครับ ไฟเข้านะครับแท่งฮีตเตอร์ร้อนอันนี้ใช้ได้ ตัวนี้มันจะร้อนไวนะครับ ร้อนไวแล้วก็จะร้อนอยู่บนตัวมันนานเพราะฉะนั้นอย่าอย่ารีบจับนะไม่ใช่ว่า พอเสียบปลั๊กปุ๊บ test ปุ๊บดึงเอามือจับแท่งมันเลยไม่ได้นะครับเวลาจะจับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะมันร้อน เดี๋ยวมันจะลวกมือได้นะฮะ ครับเรามาดูตัวที่สองนะฮะของ Electrolux นะฮะตัวนี้ นะครับวิธีการเช็คก็เหมือนกันนะฮะเราก็เสียบ เสียบเข้าไปนะแต่ตัวนี้มันจะแจ็คมันจะอยู่ติดกันมากนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่าให้สองตัวนั้นมันชนกันนะถ้าชนกันปุ๊บมันจะมันจะช็อตนะ เพราะฉะนั้นต้องต้องดูด้วยว่าเสียบเข้าไปแล้วมันมันไม่ชนกันนะ ครับก็เสียบเข้าไปนะฮะ เนี่ยฮะก็เสียบเข้าไปเรียบร้อยก็ test เลยฮะ ก็เสียบแป๊บเดียวเหมือนกันฮะมันจะร้อนถ้าร้อนนะมันก็จะควันขึ้นเหมือนกันนะฮะตัวเนี้ย เห็นไหมได้ยินเสียงละ แสดงว่าตัวนี้ก็ใช้ได้ปกติ นะครับก็ดึงปลั๊กออกนะครับ เห็นไหมฮะ แสดงว่าตัว ฮีตเตอร์ของเครื่องล้างจานสองตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ เห็นไหมฮะ ร้อนดีทำงานปกติดีนะครับ ไม่ต้องเสียบนานนะเดี๋ยวมันจะขาด นะครับหวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับขอบคุณครับ